เองไม่เกี่ยวเองถอยไปเรียกทางเข้าไปเลย
อาจารย์ ไม่ดิอาจารย์คุยกับข้าก่อนอาจารย์สอนข้าก่อนสิ
สอนเสืออะไรกันวะ
อาจารย์ครับ
เอ็งเป็นใครวะ
ข้าไงอาจารย์
เฮ้ย ราชบุตร
เฮ้ยยืนสิไม่ไม่เอาไม่ไหวสิยืน
ถอยโคมพี่ค่ะ ไม่ไหวไม่ได้
ยืนก่อนไม่ได้ท่านเป็นอาจารย์นะ
โอ้ยทำเป็นเจ้าเลยพี่
กูบอกให้ยืน อาจารย์ ท่านเชื่อไหมข้าตามหาท่านมาตั้งแต่สองทุ่มครึ่งแล้ว วันนี้ฟ้า ฟ้าส่งท่านลงมาโปรดข้า ท่านต้องสอนข้านะท่านเป็นอาจารย์ข้าเถิดนะข้าไหว้ละ
โอ้ เดี๋ยว สอนเสริญอะไรพระเจ้าค่ะกรอบฉันมีธุระที่ต้องไปทำ
อาจารย์เก็บน้ำลายหน่อย
เหนื่อย เดี๋ยวกรอบฉันมาแล้วจะรีบกลับมาสอนเลยมาเลย
ไม่ได้อาจารย์ต้องสอนข้าก่อนสิ
โอ้ยอยากจะได้อะไรอะ
วิชาข้าจะวิชาเพลงดาบเพลงทวน ไปปราบศัตรูข้า ไอ้บุรุษผู้นั้นมันชื่อว่าสอนทองด้วยความเกลียดชังที่มันฝังอยู่ในใจข้าข้าได้สลักชื่อมันไว้ที่ปลายฝ่าเท้าเนี่ย
เฮ้ย คาสัน
<laughs> ข้ามีความแค้นกับไอ้คาสันถ้วย คาสันไหนแล้วสอนทองสิ
อ๋อ ได้เลย เฮ้ยไอ้สอนทองจริงๆด้วย
เห็นไหม
นี่ไงเห็นชัดเลยนี่ไง
เห็นได้ไงข้าสักน้ำเปล่า ไอ้สอนทองอาจารย์ไม่เจอกันสิบกว่าวัน วันนี้ทำไมท่านแต่งหน้าแบบเหี่ยวขนาดนี้
คนเพิ่งตื่นนอนก็อย่างนี้แหละ
เออเก็บน้ำลายหน่อยอาจารย์อาจารย์ สอนวิชาเพลงดาบเพลงทวนให้ข้าข้าขอแค่หนึ่งเพลงข้าจะไปปราบมันนะ
ได้
หนึ่งเพลง
สัญญาเอาเพลงเดียวใช่ไหม
เพลงเดียว
ตั้งใจฟัง
มา
เธอว่ามันจะดีไหมเธอมากดไลค์พระเอกลิเก
โอ้ย
แล้วเป็นนี่
ร้องเพลงศรราม รำเป็นไหมไทยเลย ลิเกออนไลน์
นั่นแหละลิเกอะไรเขากำลังฮิตกัน
อาจารย์ขอหนึ่งเพลงดิจะไปสู้มันอ่ะหนึ่งเพลง
เอาหนึ่งเพลงใช่ไหม ถ้างั้นตั้งใจเพลงนี้ชื่อว่าเพลงดาบล้มลุก
บ้า เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ไม่เคยรู้จักเพลงดาบล้มลุกเอาเอาเพลงนี้เนี่ย
เอาละ
มาดิ
มาไอ้
มาอาจารย์
ไอ้
<laughs> เสร็จข้า
เพลงดาบล้มลุก
สุดยอด
เฮ้ย
ดาบล้มลุก
เป็นไงจำได้ไหม
ลองทวนอีกรอบนึง
มาโอ้ย
ดาบล้มลุกเลย อาจารย์
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
เพลงดาบล้มลุก
เฮ้ย สุดยอด
ไอ้บ้าไอ้ตกใจ
ตกใจอะไรแค่นี้
ดาบล้มลุกดาบล้มลุก ไอ้สอนทอง มึงเจอกูแน่
บ้านี่ นี่กูต้องออกมาเจออะไรเนี่ย
กูได้วิชาดาบล้มลุกมาแล้ว
บ้าแน่
ดาบล้มลุกนี่แน่ กูจะใช้ปราบมึง สาธุแม่กง ลูกสัญญา ลูกจะใช้เพลงดาบล้มลุกปราบมัน มึงเจอกูแน่ขอบใจมากอาจารย์ จะไปแล้ว อาจารย์ไปแล้วอาจารย์ขอให้ดูความสำเร็จของข้าอยู่บนสวรรค์ไอ้สอนทองลูกชายแก้แค้นยี่สิบปีก็ยังไม่สาย ยี่สิบปีนานไปกลัวกูอยู่ไม่ถึงวันนี้แหละกูจะใช้เพลงดาบล้มลุกปากมันนี่มือกูเอง เฮ้ย เฮ้ยมึงเจอกูแน่ ไอ้สอนทอง ดาบล้มลุกเนี่ยแหละกูจะใช้สยบมึงให้ได้ ชนชนชนแหลกชนหัวแตกไม่เคยจะบ่น ชนชนชนแหลกชนหัวแตกไม่เคยจะบ่น ขึ้นชื่อหนุ่มเทพมณฑล ให้ขึ้นชื่อหนุ่มเทพมณฑลแล้วผมก็เป็นตัวชนเฮ้ยไม่เคยกลัวใคร มึงเจอกูแน่